สวัสดีครับ สวนกัลยกรครับ วันนี้เราได้มีโอกาสเอาเทคนิค การทำผนังปูนเปลือยนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ สนใจที่จะทำแล้วก็มีงบประมาณจำกัดนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราก็จะลดผนังให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาผสมปูนเค็มนะครับ โดยเราจะใช้ปูนเสือเขียวนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการขึ้นปูนเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ เกียงเหล็กนะครับ โดยเราจะขึ้น ปูนให้บางๆนะครับ แล้วก็ให้ทั่วเลยนะครับ ต้องให้เต็มผนังนะครับ นี่ครับเรามาดูวิธีการขึ้นปูนเค็มนะครับ นี่ครับเราจะขึ้นบางๆ แล้วก็ต้องขึ้นให้เต็มนะครับ ขึ้นให้เรียบนะครับ ถ้าตัวไหนไม่เรียบเราก็ฝังนะแล้วก็ปัดให้เรียบครับ เราจะขึ้นปูนไปเรื่อยๆ จนเต็มผนังนะครับ หลังจากเต็มผนังแล้วนะครับ เราก็จะเป็นขั้นตอนการ ฉาบเรียบนะครับ ก็คือหลังจากที่เราขึ้นปูนเค็มเสร็จ เราก็ต้องมาตีน้ำ เพื่อที่จะ ฉาบให้ปูนที่เราขึ้นไว้นั้นเรียบนะครับ โดยขั้นตอนนี้ คือเราต้องเน้น ต้องใส่น้ำเยอะๆนะครับ ต้องเอาน้ำใส่ฟองน้ำแล้วก็ตีน้ำให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ ฉาบเรียบได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เปลืองแรงนะครับ นี่ครับมาดูวิธีการฉาบเรียบแบบใกล้ๆนะครับนี่ครับเราจะตีน้ำให้เยอะๆนะครับ เราก็จะ ปาดผิวให้เรียบ และโดย ตอนที่เราฉาบเรียบเนี่ยปูนมักจะติดเกียงนะครับ เราต้องหมั่นที่จะทำความสะอาดเกียงนะครับ ไม่ฉะนั้นไอ้ปูนที่ติดอยู่ในเกียง มันก็จะไปทำให้ผนังไปดึงปูนในผนังให้มันลอกออกมาครับ นี่ครับ ตอนที่เราฉาบเรียบนี่คือ ต้องทำความสะอาดเกียงให้สะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็จะฉาบไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มผนังนะครับ หลังจากเราฉาบเสร็จ ตอนนี้เราจะเริ่มมา ทำลายนะครับ โดยการทำลาย เราต้องตีน้ำแต่ไม่ต้องตีเยอะนะครับแล้วเวลาปัดเกียงให้ปัดทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ปัดสั้นๆนะครับ ครับนี่ครับมาดูมันจะขึ้นลายเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับคราวนี้หลังจากนั้นเราก็จะทำลายให้ทั่วทั้งผนังครับ แต่ขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือขั้นตอนการทำลายน้ำเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ความพอใจของคนทำว่าจะเอาลายแค่ไหน แล้วก็จะเอา ให้มันแบบว่าละเอียดแค่ไหนอะครับ ถ้าเราไม่ต้องการความละเอียดมากเราก็จะใช้เวลาสั้นลง แต่ถ้าเราต้องการความเรียบลายสวยงาม มันก็จะใช้เวลานานมากเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับ นี่ครับที่ ปั่นเอาลายน้ำนะครับ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบางทีก็ขั้นตอนนี้เราปวดแขนเลยนะครับเพราะว่า ใช้เวลานานมาก2ชั่วโมงครับ หลังจากขัดมาประมาณ2ชั่วโมงครับนี่ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ครับก็จะได้ผนังรอบสวยๆเหมือนแต่ตอนเริ่มต้นคลิปนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ